สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ยังอยู่ไฮ่นาคือเก่าตอนนี้ หลกกล้ามื้อแรก ซอยๆมา
สบายดีป้าลุง
บ่าวมิตรพี่น้อง มิดจีหลีเลย ลาวบ่ปากบ่เว้านำหมู่เลย สมชื่อมิตรอีหลี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
อันนี้สาวหมวย บ่าวขวัญ แล้วก็
ฝากติดตามช่องน้องหมวยแด่เด้อ ขอบคุณล่วงหน้า
อย่าลืมพี่น้อง ช่องน้องหมวย
สวัสดีพี่น้อง
ช่องสาวจ่อย ไชโอมพี่น้องนะ
ช่องน้องแคทแด่เด้อพี่น้อง ป้าไว้อยู่ตู้
ช่องน้องแคทพี่น้อง แล้วก็ช่องบ่าวไข่ ช่องน้องดำ ช่องแม่น้องดำ
บ่มีดอกช่องบ่าวไข่
บ่มีบ่ กำลังสิเฮ็ดเนาะ น้องดำก็กำลัง
สบายดีป้าลุง
ช่องน้องดำพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม
สบายดีป้าลุง
ช่องน้องเดือนพี่น้อง จักหน่อยน้องของน้องเดือน น้องดาวก็สิเป็นช่องน้องดาว อย่าลืมพี่น้อง ช่องน้องสาวหล่า โพด บ่มีอ้ายเลยเนาะ อย่าลืมติดตามช่องอ้ายเขยหล่าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวผู้ไทย
แม่น ช่องอ้ายเขยหล่ากับบ่าวผู้ไทยพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเนาะ ช่องบ่าวผู้ไทย บ่าวผู้ไทยก็เพิ่นเป็นอ้ายเขยหล่าแหละ แต่บ่ได้ไปหาจักเทื่อ มันไกลพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคนก็ให้ไปหา
ไปเยี่ยมน้องโชคเนาะ
เฮาก็บ่มีเวลาไปพี่น้อง
เอ้ย บ่ได้เวลาไป
ไปแต่ตกกล้า
จักไปเห็นกันล่าสุด ตอนเอาของไปให้บ่ หรือไปผูกแขนบ่
ตอนเอาของไปให้
เอาของเนาะ ล่าสุดพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาจักหน่อยแล้วก็
เอากะล่าสุดเอาของไปให้ ไปกับอ้าย
แล้วก็ช่องหนึ่งก็กำลังย่างลงมาพี่น้อง
แม่ม่านสิลงหลกผู้เดียว
สาวจ่อยไปไสมา พี่น้องหลายผู้หลายคนถามหา ไปไสมา
โทรเมือแต่เมื่อคืนนี้ ป่านนี้หากะสิออก
ไปหาหน่อไม้พี่น้อง ก็เลยกะหากะทายาทามือ
ทำไมไม่ถามผัวเธอ
เจ็บปวดมือ
เจ็บหัวปวดมือ
ไปแล้วเฮ้ย มื้ออื่นนี่มาดำนาได้แต่มา
ได้อยู่
หญ้าหลายเอ้ย
ได้แล้วแม่เฒ่าเอ้ย
ได้ยินอยู่
50 สตางค์
มัดทำมัดได้เพิ่นว่า
มัดละ 50 ป้า
มัดตอกป้าว่า
มัดคำตอก
โดย ตอกกะยาวเติบได้ป้าว่า
ตอนนี้กะเปิดแล้วว่าป้า ลาวถามอยู่
ผู้ใดเคยเบิ่งซ่องป้าว่าก็อย่าลืมไปเข้าไปกดติดตามช่องน้องสาวหล่าเด้อพี่น้อง
แล้วก็มานำหลังพี่น้อง
โดยกดติดตามช่องน้องสาวหลาให้เด้อพี่น้องเด้
อย่าหาบ่ดีนะ
เฮ้ยเจ้เอ้ย
อ
เป็นช่วยหนาเลยเหรอบ่
น้องเอิญพี่น้องน้องเอิญ
สวัสดีพี่น้องฮะก็มา
ช่องน้องเอิญพี่น้อง
มาแต่ใช้เอิญ
อย่าลืม
มาแต่คืนเฮือนใหม่
ขึ้นเพื่อนใหม่ไทยเอิญ
คืนเฮือนใหม่ป้า เอ้ย มอลิ
มึงอย่าสูว่าว่าฮะกะมาแต่คืนเฮือนใหม่เอิญกูเห็นมึงเมื่อแต่เช้าพูน
เออ
มาแต่เฮือนพี่น้อง
เอ อ
ตอนนี้
ก็มาแต่คืนเฮือนใหม่คือกันเลยเฮามาแต่เฮือนแล้วก็เมื่อเฮือน
อ ยู่ในไหนาตอนนี้มีอยู่14ชีวิตพี่น้องเอ้ย
สี่ชีวิตบ่
14ชีวิตอยู่เทิงก็
เอา เอา
6-7ชีวิตเนาะ แม่นปะ
ย้ำมาอีกแล้วย้ำมาอีก ของซ่าซ่าหนึ่งลูก
เอ้ยพี่จอย
มึงสอนอยู่ไสเฮ้ย
เออเสือน้องสาวหล่ากับสาวจ่อยนี่นัดกันบ่ สีอันเดียวกัน
จ่อยได้ใส่ตำลังก่อน
อันเดียวนี่นะ
ขอบใจ FC เนาะพี่น้องเนาะที่เป็นห่วงสาวจ่อย ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ดโทรศัพท์ให้นาง
น่าสิลงได้เลยเนาะ
เฮาเฮ็ดบ่เป็นมันความจำเป็น
แม่น
จักสิไปเฮ็ดได้ไสเฮาบ่เก่งด้านนี้
เพิ่นว่าให้ลบนั่นลบนี่
ลบเบิดรูปมัน
ปัญหา
เหลือสองรูปเท่านั้น
ของ ก็บ่ได้
เออ
เพราะมันมีปัญหาใหญ่แห่งสาวจ่อยนะ
พี่น้องเอ้ยฮะก็สิได้ยินเสียงน้องมีดมาแต่เช้า
ก็
จะได้จังหวัดเลยติงกับเคยหลาน
เราก็เลย ยอมเราเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ลุงเรากำลังเฮ็ดให้เนาะ
สองคนนะ
ก็นี่แนวเลือกเพื่อสิ
โอ้ยคิดว่ากะมันเบิ่งกะค่ะ
น่าสิ
นะ
ได้อยู่ดอกบัดนี้
นะกะนะ
ลุงเราเฮ็ดให้เนาะ ต้องขอบใจสุผู้สุคนที่ถาม
แต่ว่าดังๆหน่อยติอย่าจมมุน
อ้าวฝนเริ่มมาอีกแล้วเฮ้ย
ฝนตกบ่
กล้าเราก็ เว้าตามตรงเลยพี่น้องเอ้ย มันน่ะนะ หญ้าหลายพี่น้อง หญ้าหลาย
มาเมื่อ มาโลกาได้ช่องมัดละเมื่อว่าเมื่อล้างหน้าไปชั่วโมงกลับมา
คันแม่นว่าบ่มีกล้าบ่มีหญ้านะหมดแล้วไร่นี่นะ
สองตานะคะสองตา
อันนี้หญ้าหลาย
น้องตาบ่อยู่เลยติ
เพราะว่า ลูกแกน่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย
นะป้าว่าพี่น้อง
เพราะว่ามีน้องพี่น้องเอ้ย
ต้องแสดงความยินดีเนาะ
หลายคนก็คือสิฮู้แหละเนาะ
แม่น
ต่อไปจะเป็นน้องสาวหล่า
เก่งนี่เนาะพี่อ้ายนี่ จักเดือนหันมีน้องเลยเคยหลา2 ปีเนี่ยสงสัยเป็นหมันอยู่
เอาเจ้า
หา6 เดือนมีน้องพี่น้องเลยถือว่าเก่ง
อ๋อ
สุดยอด
เอา
<laughs> ของไผเนาะได้หลายกว่าหมู่ก้านี่เนาะ
แม่กระสอบปลาคำ
ว่าคันได้ผู้ชายสิไปไล่น้ำให้มันไหลมาทางบ้านโนนสูงเด้อว่ะ เอาบ่เคยละ เคยละ
ฮะ
เอาบ่ลูกชายนะ
อ้าว
อ้าว สบายดีพี่น้อง
มันหลักกะ
หาลูกให้เคยละก่อนบ่ได้จักเทื่อ พี่น้อง
สิไปทางใดบัดนี้
ไปละพี่น้องเอ้ย
มันกระทุนมีน้ำล้างอีกอันนี้ เห็นหม่องบ่มีหญ้าพอจุกๆเข้าไปหม่อง
โอ้ย ให้มันให้พ่อโลดนะ หม่องบ่มีหญ้านะ
ยังให้พ่ออยู่บ่
พากูไปก็ได้ แล้วกูไปสวนได้สวน
นี่แหละพี่น้อง เสียแต่หญ้าหลาย คันหญ้าบ่หลายนี่ก็เฮานี่ หลายคือกันบ่ หลายคือกันบ่หญ้า
ไม่ใช่ มันหยุดนะ โอ้ย จะบักหน้าก็จัดการ เอาสู้มันไปตลอด
แค่กะอุ้มมันมานำให้อีหยัง
น้องดำพี่น้อง น้องดำ ลกแข่งกับป้าเทศ
กูบ่ได้เห็นดากคนสีดำเด้บัดนี้ เอ้า บิ๊กมันยังมีเอื้อยอยู่
เฮ้ย ไปเด้อ
เนี่ยมันจ่อยเนาะ ไปสิกินหญ้าน่ะบ่ดำ โอ้ย เคยเห็นอยู่
เขาขึ้นมาแต่เฮิงนะ เขาสอน คล้ายๆว่ายังสอนอยู่ เขาอีเงินบ่ คือบ่เตะเลย เขาสอนไปขาย เออ พอเขาจะมาขึ้น เหลือไอ้ทอดไปเขาเอาเบิดคะแนนน่ะ เฮาละพอกินเฮาขึ้นมาแล้วเขาเลยยังบ่ขึ้น
ไปสอนใช่ยัง
หน้าบ่คือ
สอนหยังเดี๋ยวนี้นะ
มันหลายเด้ หัวมันหลาย
หัวหลาย
เมื่อน่ะเขาว่าไป มันเป็นคู่หัว
ไม่ให้ก้นอันนั้น ไอ้ทอด ไม่ให้ก้นน้ำสางนะ เข้าไป
อะไรเช้า
ให้ก้นน้ำสางให้
ลีได้บ่มัดซ้ำไว้ได้ เอานำ
เจ๊ บัดขึ้นแล้วไปถอนเนาะเจ๊ จ้า
เฮ้ย ลูกกูน่ะชู แล่นเลยบ่
บัวอ่อน
บัวอ่อนบ่ โอ้ มันก็พอซื้อ คันใส่ขี้แล้วโลละ 100 เจ้า ใส่ขี้แล้ว
มันคืออ่อนน่ะนะ คือว่าใส่ปุ๋ยพร้อมกัน
ใส่ขี้แล้วเบิดน่ะโลละ 100
ธรรมดาอยู่
แต่บ่หญ้าบ่หลายบ่
มันเชิงบ่แม่ อ่อน เฮ้ย เจ๊ โลหนึ่งแค่หนึ่งสองเถื่อเนาะ
บ่ ปลามันโลด มันมา มันบ่ลงดอก
เขาว่าใส่ขี้แล้วนะ มันบ่ได้
เผื่อมันสิแล่นนำพ่อมึงมา อีพ่อสิไปไส พ่อมึงเมือ เจ๊
เจ้าเมือเฮ็ดหยัง
เลือกเบิดอยู่บ่เดียวนี่นะ
โอ้ย ขนาดนี้
ป้าบ่ฮ้องอีก
น้ำแม่ เออ น้ำมาลูก น้ำฮ้องมันมา
โอ้ย มันบ่ลงดอก
โอ้ย ม่วนชื่นพี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคน
เจ้าแล้วเนี่ยไปทางนั้น
เออ หม่องไอ้แคทนี่ใครอยู่หญ้าบ่หลาย
แต่หมอถือล่าพวดล่าพวด
ไอ้แคทบ่มีหญ้าทางนี้
หมอหัวในกกตับ
<laughs> เจอสมบัติแล้ว สมบัติเลยนี่
ไอ้หัวในกกตับนะ
นั่นแหละ ก้นข้างๆ ก็หน้านั่นแหละ
ไปโดนน้ำบ่ มันไม่บ่มีหยัง บ่ได้ดอก
หยุดลกเด้อ ขยันบ่ทันเขา ถ้าแม่นน้ำมันหน่อยนะ แฮงสิอ้าเอา อ้าเอา อันนี้น้ำจนเต็มไหนาก็ยังได้
โอ้ย ในนี้มันคือแหนมด้วย
บอกแม่ แม่ก็อีดำมือ พอดีคนเพิ่นมาตกลงใส่เลย
ป้า อยู่ทางเทิงเหลียวเบิ่งนี่ม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ย
แม่ไปสิอาสาสิลกไห้เดี๋ยวมานั่งเลือกหญ้านี่ปันกัน
ได้ยังมาแล้วสาวจอย เออ เจ้าก็เอาไว้ผู้เดียวเจ้า
อยู่ไปนั่น
แล้วสิไปลกทางใหม่ มันกีดกันเด้นี่ มันกีดกัน
ฟังเว้านี่บ่ได้มาสวยแต่เฮาพี่น้อง เอาไปเอามานี่
แล้วสิไปลกอยู่แจผู้มันกีดกันแล้วบ่
นั่งไปหาอยู่ไส
โอ้ หน่อไม้เพิ่นเต็มกะต่า
หน่วยปลาแดกนี่จ่อย หน่วยปลาแดกนี่
มีแต่หน่อนางเขียว
ไปกับไผบ่อุ่นเรือนน่ะ ย่างบ่จ่อย ปลาแดกกินไวบ่จ่อย มันไป ปลาแดกนะ มีเนาะ อยู่ไส
จักสิตั้งจะได้ปวดหัว
ปวดหัวบ่ หลายผู้หลายคน
อันนี้ก็
ห่างกันบ่ได้ได๋นี่
กลางคืนยังบ่พอ กลางเว็นยังหยอดเหยียดหยอดเหยียดใส่กันอยู่
ห่างกันบ่ได้ บ่าวมิตร ผู้บ่าวโสดโลด
กลางคืนบ่ได้
ใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ใกล้แล้วเพิ่นดี
แม่นนี่ติมวย
บ่ติดบ่มวย
กลางเว็นน่ะให้ใกล้อยู่ กลางคืนใกล้บ่ได้ว่าซั่น
ใกล้แล้วสิบ่ครบ มันสิเกินหั่นติ
น่าจะได้เอาบ่หยุดบ่หย่อน ตั้งโต๊ะบ่ หับโลด ตั้งโต๊ะน่ะ เอ้า เจ้ามาเป็นนักเตะให้บ่ลีแล้วนะ
เอาโลด ได้จักมัดแล้วเจ้าน่
ะ ขนาดผู้มัดเอาของเขาได้นี่ เขาลงก็บ่เตะ ถ้ากระได้สามสี่ ตายแล้วกันนั่นนี่นะว่า
ได้จักมัดแล้วเจ้าน่ะ
ไป
เจ้าแหละ
หากะได้สอง
โอ้ ไวไว
มาเอาเงินนำเจ๊พร้อมได้นี่ ได้อยู่ เห็นด้วยตอน บ่จัก ทำไมไม่ดู เจ็ด เจ็ด ฝนตกกันอ้าวเลย
ฮ้อน บ่ได้อ้าวเลย ฮ้อนโลด
เฮ้ย เจ้ากะอย่าลกโปะได้กูอะ ตับสิแตกละเตงนะ ลกโปะมันเต
สบายดีพี่น้อง
มาแต่เฮิงหากะเห็นกล้อง มาแต่เจ้า โอ้ย บ่ทันหมู่
มัดละ 5 บาทพี่น้อง ลุงแล้วว่า
สองมัดก็ได้ค่าขนมเลยเฮา
มัดละ 5 บาท ป้าก็ได้ยินว่ามัดละ 5 บาท กำลังย่างมา มาเอาแบ้บ่
โอ้ย มันก็กินบ่เบิดดอก
ไปเสียป่ามากินเฮ้ย
โอเคพี่น้อง ขอบใจจุผู้จุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี